เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
กาลิกะหรือกาลิก โดยพยัญชนะคำว่ากา ลิกนี่ คือคำว่ากาละกับคำว่ากับปัจจัยอีกว่าอีกะต่อกันเข้าเป็นกาลิกะ แปลว่าประกอบอยู่ด้วยเวลาหรือขึ้นอยู่กับเวลาหรือเป็นไปตามอำนาจของเวลา ให้ดูคำอธิบายที่คำว่าเวลา หรือกาละด้วย ในในที่นี้จะอธิบายแต่คำว่าประกอบอยู่ด้วยเวลาแล้วก็มีนัยยะต่างๆกัน ถ้าเราไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าเวลา ก็จะตกเป็น เป็นทาส ของเวลา เวลาจะเบียดเบียนจะย่ำยี แต่มีส่วนที่จะต้องรู้ เกี่ยวกับคำคำนี้อยู่หลายนัยยะเช่นนัยยะกาลิกะนัยยะที่หนึ่ง เกี่ยวกับ พระธรรม พระธรรม สำหรับปฏิบัตินั้น เป็นอากาลิกคือไม่เกี่ยวกับเวลา แต่พระธรรมโดยหลักทั่วไป ก็เป็นไปตามกฎของเวลาหรือเป็นเรื่องเนื่องกันอยู่กับเวลา เรื่องที่เป็นไปตามธรรมชาติมันก็เนื่องกันอยู่กับเวลา เป็นไปตามหน้าของเวลาเราต้องทำให้ถูกกับเวลามันจึงจะได้ผล แต่มีคำว่าอากาลิกคือไม่เกี่ยวกับเวลาอยู่ที่ตัวพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเจาะจงก็คือเรื่องกรรม เป็นของที่ไม่เกี่ยวกับเวลา พอทำดีดีเสร็จทันทีเพราะว่าการกระทำนั่นดีพอทำเสร็จก็ดีเสร็จพอลงมือทำก็ดีนะยังไม่ทันเสร็จก็เรียกว่าดี หรือถ้าว่าทำชั่วพอพอทำก็ก็ก็เป็นอันชั่วอย่างนี้ ไม่ต้องรอเวลา เพราะการกระทำนั่นเป็นการชั่วหรือความชั่วพอทำลงก็ชั่วเท่านั้นนะ ไม่ต้องเกี่ยวกับเวลา ไอ้ที่เขาคิดว่าทำไมยังไม่ได้เงินไม่ได้ชื่อเสียงไม่ได้บุญนี่นั่นมัน กิเลส มันต้องการ ตามความต้องการของกิเลส ไม่เกี่ยวกับความจริง พระธรรมนั่นเป็นอากาลิก ทำทันทีก็มีผลทันทีไม่ต้องรอเวลา เหมือนกับสิ่งต่างๆที่ต้องรอเวลาให้ถูกตามเวลาจะสุกจะงอมตามเวลา พระธรรมมีคุณบทว่าสันทิฏฐิโกอากาลิโก อากาลิโกคือเป็นอากาลิก ตรงกันข้ามกับกาลิก และถ้าหมายถึงธรรมะที่เป็นอสังขตะ หรือเป็นนิพพานแล้วอย่างนั้นยิ่งไม่ประกอบด้วยเวลาไม่เกี่ยวกับเวลาโดยประการใดๆเลยด้วยซ้ำไป ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา ที่คำว่ากาลิกนัยยะที่สองเป็นเรื่องทางวินัย มีคำบัญญัติไว้สี่คำด้วยกัน คือคำว่ายาวะกาลิก แปลว่าชั่วเวลา อย่างนี้ก็หมายถึงสิ่งที่ ทรงอนุญาตไว้ชั่วเวลา เช่นว่าอาหารไหน สำหรับฉันอนุญาตไว้ชั่วเวลา ก็ฉันนอกเวลาไม่ได้ จะเก็บอาหารไว้ฉันค้างคืนไม่ได้นี่เป็นต้น เรียกว่ายาวกาลิก ที่อันที่สองเรียกว่ายามกาลิกอันนี้ก็ชั่วเวลายามหนึ่ง นี่ก็หมายถึงสิ่งที่ทรงอนุญาตเฉพาะยาม เช่นน้ำปานะ ทรงอนุญาตเฉพาะยาม ซึ่งหมายถึงตอนเย็น ที่มีความหิวกระหาย ลำบาก ด้วยความอ่อนเพลีย ชั่วยามนั้นก็ให้ ดื่มน้ำปานะคือน้ำที่ เกิดมาจากรสของผลไม้ได้ อย่างนี้ก็เรียกว่ายามกาลิก ประกอบด้วยการชั่วยามหนึ่ง ที่คำที่สามเรียกว่าสัตตาหกาลิกประกอบด้วยเวลาเพียงเจ็ดวัน นี่หมายถึงในพวกเภสัช ที่เป็นครึ่งเภสัชครึ่งอาหาร เช่นน้ำมันน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำอ้อยนี่ จะประกอบ จะเก็บไว้ได้ชั่วเวลาไม่เกินเจ็ดวัน ที่อันที่สี่เรียกว่ายามกาลิก หมายยาแก้โรคโดยตรง นี่เก็บไว้ได้ไม่ จำกัดเวลาคือเก็บไว้ได้ตลอดชีวิต นี่คือคำว่ากาลิกะตามทางพระวินัย เพราะว่าเป็นกาลิกที่ทรงบัญญัติที่มนุษย์บัญญัติ ก็ควรจะรู้จักไว้เหมือนกัน คำว่ากาลิก มีความหมาย สามนัยยะ ที่กว้างๆทั่วไปเกี่ยวกับเวลาของธรรมชาติก็อย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวกับพระธรรม ในพระพุทธศาสนานี่ก็อย่างหนึ่ง ที่เกี่ยวกับพระวินัย ตามที่ทรงบัญญัติไว้ก็อีกอย่างหนึ่ง ควรจะรู้จักใช้ความหมายของคำว่า ประกอบอยู่ด้วยเวลาหรือเป็นไปตามอำนาจของเวลาหรือไม่เป็นไปตามอำนาจของเวลานี่ให้ดีๆ